ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย คิว พี มายองเนส กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม
ช่วงครัวคุณหรีดวันนี้เมนูนะคะ มิโซะมาโยไคเซนราเมงเต้าเจี้ยวญี่ปุ่น มาโยมาโยของคิวพีมายองเนสไคเซนราเมงเรามาเริ่มหั่นต้นหอมยักษ์ญี่ปุ่นกันก่อนเพราะเมนูของเราวันนี้เป็น Japanese นะเมื่อ Japanese ก็ ก็ต้องเป็นต้นหอมยักษ์ญี่ปุ่น มีดที่เราจะเลือกใช้ในการหั่นนี่ค่ะ ตัวต้นหอมยักษ์ญี่ปุ่นก็เป็นมีดตรานกเพนกวินรุ่นคิงสตันกรรมวิธีชุบแข็งของเขาติดลบที่หนึ่งร้อยองศาเรียกว่า Ice Harden จึงทำให้มีดมีความแข็งคมยาวนานนี่เลย Vegetable Knife เค อาร์ เจ็ด นิ้วนะจ๊ะนำราเมงมาเลยปึ้ง นำมาลวกนี่เส้นราเมง น้ำเดือดๆลงไปเลยปุ๊บ เหยาะน้ำมันนิดหน่อยนะคะอ่าเพื่อไม่ให้เส้นติดกันนี่เลยนี่เลยเส้นราเมง น้ำเดือดๆลงไป ปึ๊บเนี่ยเราดูลักษณะของเส้นจะเหมือนลักษณะทานบะหมี่ ฮ่องกง แล้วมาแช่ในน้ำเย็น ไม่ต้องน้ำแข็งเอาน้ำเย็นเพราะอะไรคะเพราะฉันต้องการคุณอะสุกเท่านี้พอคุณไม่ต้องสุกมากไปกว่านี้ประมาณนี้เลยนะคะ ปึ๊บ เรามาทำตัวน้ำซอสนะคะน้ำซอสของเรา เอาน้ำซุปใส่ลงไป ประมาณนี้อืม เมื่อเราได้น้ำซุปแล้ว เกลือ sea salt ของง่วนสุนตรามือที่หนึ่ง ลงไปเพิ่มรสชาตินะ มีไอโอดีนด้วย เสร็จแล้วตามด้วยอะไรตามด้วยมิโซะค่ะมิโซะ เต้าเจี้ยวญี่ปุ่นอย่าไปใส่เยอะ ตีให้เข้ากันแล้วมาแล้วนี่แหละ พระเอกของเรามายองเนส คิว พี ที่ลดไขมันตั้งห้าสิบน้ำตาลอีกยี่สิบห้าโอ้แม่เจ้าอบีบกลิ่นมันหอมยั่วยวนเหลือเกินดูดีน่าทานไฮโซดูหรูปรุงง่ายๆเลยค่ะทุกคนสามารถทำได้เองที่บ้านเป็นเชฟประจำตระกูลกันเลยนะจ๊ะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะโอ้มิโซะมาโย ดูเท่มากเลยนี่มันทำง่ายแสนง่าย เอาละ เราได้ทำการลวกกุ้งไว้เรียบร้อยแล้วเอากุ้งวางลงเรียงลงไปเลย กุ้ง ปึ๊บ ตามด้วยหอยแมลงภู่ นี่ค่ะมาเลยเลี้ยงตุ้มเสร็จปั๊บหลังจากนั้น เส้นของเรา นำเส้นนี้ มาลงรวมตรงนี้เลย โอ้ดูเท่ระเบิด ต้นหอมยักษ์ มาอยู่ตรงนี้ ตามมาด้วยปูอัด อืม เอาละเราก็ตักน้ำมิโซะโอ้โห ตายดูดีจริงๆนี่เลย อือหือ น่าเจี๊ยะมากอืม เอามาไว้ข้างบนตรงนี้ อืบอืม แล้วเราก็โป๊ะนี่ไข่ออนเซ็นว้าว โอ้ไข่ออนเซ็นตอนนี้ไปหาซื้อง่ายๆไม่ต้องไปทำเองเดี๋ยวมันไม่เป็นออนเซ็น พริกไทยหรูๆหน่อยนะคะ ง่วนสุนตรามือที่หนึ่งนะจ๊ะ นี่เลยพริกไทยดำสไปซ์โอ้เสร็จสิ้นนี่คือมิโซะมาโยไข่เส้นราเมงช่วงครัวคุณหรีดจ้า
Happy Life ครัวคุณหรีด